สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง YouTube ที่ดินโคราชนะครับสำหรับวันนี้แมนจะพาไปชมที่ดินที่ติดถนนใหญ่ครับ ที่ดินแปลงนี้จะติดถนนเส้น 304 ราชสีมา-ปราจีนบุรีนะครับ และที่ดินแปลงนี้ครับจะอยู่ตรงบริเวณช่วงถนนราชสีมาปักธงชัยก่อนขาเข้าตัวอำเภอเมืองนครราชสีมาครับผม ที่ดินแปลงนี้เป็นรูปสี่เหลี่ยมสวยมากๆเลยครับ และที่ดินแปลงนี้เหมาะสำหรับเปิดธุรกิจกิจการต่างๆนะครับ เดี๋ยวแมนจะพาไปชมภาพบรรยากาศพื้นล่างกันเลยนะครับ สำหรับถนนเส้นนี้ครับ ถนนเส้นนี้ก็จะเป็นถนนที่ไว้ใช้เชื่อมต่อระหว่างจังหวัดนครราชสีมา-ปราจีนบุรีนะครับ ถนนเส้นนี้จะเป็นถนนเส้นใหญ่เส้นหลักครับ สายหลักเลยที่จะไปตัวจังหวัดปราจีนบุรี ฉะเชิงเทรา ระยองนะครับผม จะไปเที่ยวไปทำงานหรือว่าจะเดินทางไปทำธุระต่างๆนะครับ ก็จะเดินทางเส้นนี้เป็นส่วนใหญ่นะครับ ตรงบริเวณที่ดินของเรานะครับ เนื้อที่ทั้งหมดนะครับ 11 ไร่ 82 ตารางวาครับผม และเจ้าของที่ได้ร้องขายถูกๆเลยครับ เพียงแค่ราคา 2,500,000 บาทต่อไร่เท่านั้นครับ สำหรับที่ดินแปลงนี้เจ้าของที่ได้ร้องราคาถูกมากๆเลยครับ ราคาตามท้องที่ติดถนน 304 เส้นนี้นะครับ ราคาอยู่ที่ 3.5 ล้านขึ้นไปกระโดดถึง 7 ล้านเลยนะครับ และที่ดินแปลงนี้ครับเจ้าของที่อยากขายด่วนมากๆเลยนะครับผมจึงร้องราคาเพียงแค่ 2.5 ล้านบาทต่อไร่ครับ เดี๋ยวไปรับชมด้านในกันเลยนะครับ ตรงบริเวณนี้จะเป็นด้านในที่ดินครับ ระดับดินจะค่อนข้างที่จะเสมอกับถนนพอดีนะครับ หรือว่าจะต่ำกว่าถนนประมาณเพียงแค่ 30-50 เซนติเมตรลาดไปด้านหลังนะครับผม ส่วนด้านหน้าจะเสมอกับถนนพอดีครับ ที่ดินจะเป็นที่ไร่มันสำปะหลังครับผม และที่ดินแปลงนี้ครับก็จะหันหน้าไปทางทิศตะวันออกครับ ทิศเหนือกว้าง 172 เมตร ทิศใต้กว้าง 174 เมตร ทิศตะวันออกกว้าง 100 เมตร ส่วนทางทิศตะวันตกกว้าง 109 เมตรครับ และสำหรับที่ดินแปลงนี้เลยครับ แมนเชื่อได้เลยครับ ถนนเส้น 304 นะครับ หาไม่มีแล้วนะครับสำหรับที่ดินรูปสี่เหลี่ยมสวยๆลักษณะนี้แล้วก็ราคาต่ำกว่าท้องตลาดมากถึงขนาดนี้นะครับ หาไม่มีอีกแล้วนะครับผมเรียนเชิญนายทุนท่านใดครับ ที่ต้องการที่ดินติดถนนเส้น 304 นครราชสีมา-ปราจีนบุรีนะครับ เป็นถนนนะครับที่มีผู้คนเดินทางมากมายครับ เดินทางไปท่องเที่ยว เดินทางไปทำงาน หรือว่าเดินทางกลับบ้าน หรือว่าจะเดินทางไปทำธุระต่างๆนะครับ ถนนเส้นนี้จึงเป็นถนนเส้นหลักครับ ที่จะเหมาะเปิดธุรกิจ หรือว่าจะเป็นกิจการต่างๆครับ อาทิเช่น ปั๊มน้ำมัน รีสอร์ท โฮมสเตย์ครับสำหรับนายทุนท่านใดที่ต้องการที่ดินแปลงนี้สวยๆแบบนี้ครับ สามารถมาชมที่ดินแปลงนี้ได้ครับ โดยติดต่อสอบถามแมนครับมาได้โดยตรงเลยทางเบอร์โทรศัพท์หมายเลข 0989518352 ครับ เบอร์โทรนี้เป็นเบอร์ไลน์ด้วยนะครับ สามารถแอดไลน์ตามเบอร์โทรนี้ได้เลยครับ อยากชมเอกสารก่อนหรือว่ารูปภาพเพิ่มเติม อยากขอ location นะครับแมนก็จะส่งให้ทางไลน์นะครับ และสำหรับที่ดินแปลงนี้นะครับ ก็จะอยู่ใกล้สิ่งอำนวยความสะดวกมากมายเลยครับ สิ่งที่ใกล้ที่สุดนะครับ ก็จะเป็นถนนวงแหวนรอบเมืองโคราชเลยครับ เป็นถนนที่ตัดใหม่นะครับ เป็นถนนวงแหวนหมายเลข 290 ครับ ที่ดินแปลงนี้จะอยู่ขาเข้าตัวอำเภอเมืองนครราชสีมาครับ ขับรถเข้าตัวอำเภอเมืองก็จะเจอถนนวงแหวนรอบเมืองก่อนนะครับ แล้วถึงจะเข้าตัวอำเภอเมืองนครราชสีมานะครับ และที่ดินแปลงนี้ก็จะใกล้สิ่งอำนวยความสะดวกมากมายครับ อาทิเช่น ใกล้ร้านอาหารครัวเช็คอินมาดามนะครับ หรือว่าจะใกล้ร้านกาแฟครับผม ใกล้บริษัทฮิวเมริกจำกัด ใกล้ห้างหุ้นส่วนอ่างหินบล็อกจำกัดนะครับ เป็นร้านวัสดุก่อสร้างครับ หรือว่าจะใกล้สหกรณ์การเกษตรธกสนะครับ ปั๊มน้ำมันเชล โฮมสเตย์หรือว่ารีสอร์ทต่างๆครับ หรือว่าจะเป็นโตโยต้าเขาใหญ่นะครับ เป็นสาขาปักธงชัยครับ หรือว่าอีกอย่างหนึ่งเลยครับ จะเป็นสี่แยกใหญ่นะครับ เป็นสี่แยกปักธงชัยครับ สี่แยกนี้นะครับจะเป็นสี่แยกถนน 304 ตัดกับถนนเส้น 24 นะครับผม เป็นสี่แยกใหญ่ที่มีรถสัญจรเยอะแยะ แล้วก็รถเดินทางติดไฟแดงยาวมากเลยครับสำหรับถนนเส้นนี้นะครับ แต่ถ้าถัดจากสี่แยกปักธงชัยไปแล้วนะครับ ตรงบริเวณนั้นก็จะเข้าตัวอำเภอปักธงชัยแล้วครับ ก็จะมีโรงพยาบาลปักธงชัยนะครับ หรือว่าโรงเรียนปักธงชัย หรือว่าสถานที่ราชการธนาคารต่างๆ หรือว่าสิ่งอำนวยความสะดวกมากมายครับ ห่างจากที่ดินแปลงนี้เพียงแค่ 8 กิโลเมตรเท่านั้นครับผม และที่ดินแปลงนี้ก็จะอยู่ห่างตัวอำเภอเมืองนครราชสีมาเพียงแค่ 15 กิโลเมตรครับ เดินทางเพียงแค่ 15 นาทีก็ถึงเดอะมอลล์นครราชสีมาแล้วครับ หรือว่าที่ดินแปลงนี้จะห่างจากตัวจังหวัดปราจีนบุรีเพียงแค่ 143 กิโลเมตรครับ เดินทางตามถนนหมายเลข 304 ครับ วิ่งตรงไปถึงปราจีนบุรีเพียงแค่100กว่าโลเท่านั้นครับ และที่ดินแปลงนี้ก็จะห่างจากกรุงเทพมหานครครับ เพียงแค่ 260 กิโลเมตรเท่านั้นครับ ที่ตั้งที่ดินแปลงนี้จะอยู่ที่ตำบลธงชัยเหนืออำเภอปักธงชัย จังหวัดนครราชสีมาขาเข้าตัวอำเภอเมืองนครราชสีมาครับ และสำหรับที่ดินแปลงนี้ครับหรือว่าที่ดินแปลงไหนๆที่แมนได้ถ่ายทำมานะครับแมนได้ตั้งใจทำมากที่สุดเลยครับแล้วแมนก็ได้หาที่ดินแปลงดีๆที่ดินแปลงสวยๆราคาถูกๆนะครับมานำเสนอท่านผู้ชมนะครับให้รับชมกันอย่างเพลิดเพลินครับแล้วก็รับชมอย่างมีความสุขเท่าที่แมนจะทำได้เท่าที่แมนจะพากย์ได้นะครับและสำหรับวันนี้ครับแมนคงขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับขอบคุณสำหรับการรับชมรับฟังที่ดินโคราชของแมนนะครับแมนฝากผู้ชมรายใหม่ด้วยครับที่เข้ามาชมที่ดินของแมนแมนฝากกด Subscribe กดติดตามแมนด้วยนะครับหรือว่ากดไลค์กดแชร์ให้แมนด้วยครับผมแมนจะได้มีคลิปดีๆคลิปสวยๆให้ท่านผู้ชมได้รับชมต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ